Learn Thai happily. สวัสดีครับ Hi guys, welcome to Learn Thai Happily with me ครูซัง This video you are going to learn Thai from this news. นักท่องเที่ยวกลับมาเยือนเกาะในจังหวัดกระบี่ นักท่องเที่ยว means visitors กลับมาเยือน means are returning to เกาะ means islands ในจังหวัดกระบี่ means in Krabi น้ำทะเลใสและหาดทรายขาว น้ำทะเล means water ใส means crystal clear และ means and หาดทราย means sandy beaches ขาว means white กลายเป็นเสน่ห์ของเกาะในจังหวัดกระบี่ กลายเป็น means become เสน่ห์ means the charms ของเกาะ means of islands ในจังหวัดกระบี่ means in Krabi. Krabi is the name of a province in Thailand. จังหวัด in this context mean province too. ซึ่งเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นที่นิยม means which are popular ในหมู่ means among นักท่องเที่ยว means tourists ทั้ง means both ชาวไทย means Thai และ means and ชาวต่างชาติ means foreign สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยว จังหวัดกระบี่คาดว่า สมาคม means association ธุรกิจ means business การท่องเที่ยว means tourism จังหวัดกระบี่ means the Krabi in this context คาดว่า means predicts that สิ้นปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนกระบี่ประมาณ 1.5 ล้านคน สิ้นปีนี้ means by the end of this year จะมี means will have นักท่องเที่ยว means tourists มาเยือนกระบี่ means visited Krabi ประมาณ means around 1.5 means 1.5 ล้าน means million คน is a classifier for tourists. Let's read the news together. น้ำทะเลใสและหาดทรายขาว น้ำทะเลใสและหาดทรายขาว กลายเป็นเสน่ห์ของเกาะในจังหวัดกระบี่ กลายเป็นเสน่ห์ของเกาะในจังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยว จังหวัดกระบี่คาดว่า สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่คาดว่า สิ้นปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนกระบี่ประมาณ 1.5 ล้านคน สิ้นปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนกระบี่ประมาณ 1.5 ล้านคน Alright, you learn Thai from news already. If you like learning Thai from news with me, please subscribe my YouTube channel, Learn Thai Happily with me, ครูสตางค์ You can learn Thai from news with me 5 days a week. I will upload a video from Monday to Friday. Don't miss out. Thank you so, so much to learn Thai with me today. And I hope to see you again in the next news. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.